สวัสดีค่ะ
พี่ก้างคะวันนี้น้องเจี๊ยบจะพาไปรู้จักกับร้านเน็ตร้านหนึ่งที่แบบว่าบริการดีราคาเป็นธรรม
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
เจ้าของร้านใจดี
บริการดีราคาเป็นธรรมเจ้าของร้านใจดีอีกด้วย
ใช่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 
ร้านอะไรคะเนี่ยน้องเจี๊ยบ
เดี๋ยวหนูเจี๊ยบพาไปค่ะไม่เป็นปัญหาไปเลยค่ะ
เอาไปเลยค่ะเกาะแขน
พร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชม
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมไม่รอช้าค่ะ จะไปแล้วนะคะ
เฮ้ยพี่กั้งรู้จักเจ้าของร้านยังจะเข้าไปอ่ะ
ยัง
เฮ้ยเดี๋ยวหนูพาไป
เอาเสียไป
ตามหนูมาเลย
สวัสดีค่ะ พี่แบงค์หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ช่วยแนะนำตัวให้ทางเรารู้จักหน่อยค่ะ
พี่ชื่ออรรถพลจุลภักดีเกื้อหนุนชื่อเล่นชื่อแบงค์เป็นเจ้าของร้าน SKYNET ครับ
ค่ะพี่ก็อยากจะรู้จักว่าพี่จบอะไรมา
พี่จบจากมนมาเหมือนกันครับ
ค่ะ
จบคณะเกษตรมาครับผม
ค่ะ
อ่า
จบมาแล้วก็มาทำงานนี้เลย
พี่ทำมาตั้งแต่ช่วงปี53ละพี่ทำมาตั้งแต่ก่อนพี่จบพอดีตอนช่วงนั้นมีโอกาสตรงช่วงตรงที่เนี้ยสถานที่ตรงเนี้ย ว่างบวกกับแม่เป็นเงินทุนเนาะช่วงนั้นแม่เป็นเงินทุนก็เลยมีโอกาสก็
อ๋อ
จัดการจับธุรกิจนี้เลยทำเพราะว่าด้วยความชอบของตัวเองแล้วช่วงที่พี่ทำตอนช่วงนั้นพี่เรียนอยู่ด้วยก็ปลีกเวลาเข้ามาทำร้านด้วยโดยทำร้านโดยที่เราไม่ได้เข้ามาคุมเองนะ เราทำแล้วก็จ้างพนักงานอยู่เนี่ยเราก็ไปเรียนพอว่างจากเรียนมาปุ๊บก็เข้ามาทำพอจบมาปุ๊บคราวเนี้ยก็ ด้านนี้เต็มๆเลยทำเต็มๆเลย
อ่า
พี่บอกว่าพี่จบเกษตรมาทำไมพี่ถึงไม่เรียนคอมมาเลย
ก็ไม่อยากเสียเวลาแหละครับไม่อยากเสียเวลาที่จะต้องแบบซิ่วเพื่อไปเริ่มเรียนใหม่ก็เลยกะว่าเราหาความรู้เราเสริมเอาตรงนี้ได้ก็ควบคู่กับสิ่งที่เราเรียนอยู่ด้วย
พี่นี่อายุเท่าไหร่อะตอนนี้
ตอนนี้พี่อายุ24ครับ
24ไม่แก่นะยังเด็กอยู่เลย
ใช่
เออไม่เท่าไหร่เอง
แล้วก็
ใช่ครับ
มีธุรกิจเป็นของตัวเองก็แบบว่าดีค่ะ
ค่ะ
พี่คะแล้วก็อย่างนี้ก็คือเป็นอาชีพหลักพี่เลยใช่ไหมคะเนี่ยร้านเน็ตเนี่ย
ใช่ครับทำเป็นอาชีพหลักเลยจบมามีเวลาเต็มที่ก็ทำเป็นอาชีพหลักไปเลย
แล้วพี่มาเฝ้าบ่อยไหมหรือว่าแบบนานๆมาดูที
ก็ถ้ามีโอกาสว่างก็เข้ามาดูน้องลาอย่างเงี้ยเราก็เข้ามาอยู่เองเพราะว่าจะได้ดูกลุ่มลูกค้าได้ดูว่าลูกค้าตอบรับเป็นยังไงลูกค้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะบางทีน้องไม่ได้บอกเราก็มาคุกคีกับลูกค้าบ้างเพื่อมาดู
อ่า อ๋อ
ส่วนมากนะคะลูกค้าจะเข้ามาในร้านพี่เนี่ยเวลาประมาณไหนอะคะ
ส่วนใหญ่ช่วงบ่ายครับธรรมดาหนีร้อนมา
อ่ามันมีแอร์เนาะ
เนาะเล่นเกมใช่เล่นเกมพักผ่อนดูหนังฟังเพลงเราก็ support เต็มที่แล้ว
อ่ากลุ่มลูกค้าที่แบบมาบ่อยๆเลยอะกลุ่มไหน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาเหมือนกันถ้าวันธรรมดาจะเป็นกลุ่มพวกวัยรุ่นวัยรุ่นแต่ถ้าเป็นพวกเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นเด็กน้อยๆหน่อยอะไรประมาณนี้
วัยรุ่นวัยรุ่น อ่า แล้วแบบมีผลไหมคะแบบปิดเทอมเปิดเทอมคนเยอะกว่ากันอะไรเงี้ยมีไหมคะ
มีบ้างครับปิดเทอมต่างคนก็กลับบ้าน
คือเปิดเทอมนี่จะเยอะกว่า
เปิดเทอมเยอะกว่าครับดีกว่า
อ่า
มีบ้างไหมแบบผู้ปกครองมาตามกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีบ้างนะครับอย่างว่าแหละบางทีผู้ปกครองมาเพื่อแบบมาถามว่าเฮ้ยลูกเราอยู่ตรงนี้จริงหรือเปล่าเด็กอาจจะบอกกับผู้ปกครองอีกแบบหนึ่ง
มีแบบถึงขั้นลงไม้ลงมือต้องแบบ
ไม่มีครับไม่
เอาไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีขนาดนั้นเพราะว่า
เอาดีขึ้นนะคะถ้าเกิดว่า
<chuckles> เราก็คอยดูให้อยู่
เกิดมีมาลงไม้ลงมือนี้ก็จะทำคนเจ้าของทำใจไม่ค่อยได้นะคะแบบ
ใช่มัน ใช่มันลูกค้าคนอื่นเขาจะมองว่าเฮ้ย
โหดร้ายเกินไปนะคะ
ปล่อยให้เด็กมาเล่นงี้แล้วมันมีปัญหามันก็ไม่ดี
อ่าใช
อืม่
ใช่ใช่ ทางร้านนี่มีพวกขนมขายถ้าเกิดว่าซื้อข้างนอกมาได้ไหมคะพี่
ได้ครับเหมือนกันเราไม่จำกัดว่าลูกค้าจะซื้อจากตรงไหนคือโอเคมีเราก็มีขนมขายมีน้ำขายแต่ถ้าลูกค้า
เอาได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซื้อมาก็ได้แต่กรณีที่ลูกค้าซื้อมาเราก็ต้องดูก่อนว่าอะไรที่ซื้อมาบ้าง
ค่ะ ปนกับ
อืม
มันอาจจะมีกลิ่น
ของเราไหม
อ่า
ใช่ รบกวนลูกค้าหรือเปล่าหรือบางที
แต่ถ้ากิน หนักๆคือจะไม่ยอมอ๋อหนูนึกว่าไม่ห้ามหรือแบบซื้อผัดกะเพรามากิน
ก็ห้ามครับ อ๋อไอ้ผัดกะเพรานี่ยังพอว่าเนี่ยยังไม่เท่าไรแต่ทุเรียน
ได้ไหม
อ๋อ
บางทีโอ้โฮ เคยเจออยู่
อ๋อ
ทุเรียนนี้
เหมือนกันเราก็ต้องบอกลูกค้าบอกว่าทานด้านนอกนะครับเรา
ทุเรียนก็ค่อนข้างแรงนะ
ไม่ห้าม
ใช่ค่ะกลิ่นใช้ได้เลยทีเดียว
คะพี่ก้าง <laughs> พูดแล้วก็อยากอยู่นะ
อืม
เออ เวลาน้องๆมาเล่นเกมกันอย่างเงี้ยค่ะมีแบบคุยกันเสียงดังโหวกเวกโวยวายอะไรอย่างเงี้ยเรามีการเตือนหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
มีครับทางร้านก็มีกฎว่าห้ามส่งเสียงดังรบกวนลูกค้าท่านอื่นแต่ถ้าเตือนแล้วไม่ฟังก็ เชิญออกเหมือนกัน
เรามีกฎอย่างอื่นอีกไหมคะนอกจากแบบห้ามส่งเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีครับก็เรื่องการทะเลาะวิวาท คือไม่เอาเรื่องจากที่อื่นมาเพราะบางทีจากไปทะเลาะจากที่อื่นมาแล้วเข้ามาปุ๊บแล้วมีการมาทะเลาะวิวาทภายในร้านอย่างเงี้ยถ้ามีปัญหาก็ไม่ให้มาเล่นที่นี่อีกเลย
อืม
อืม
แล้วก็เรื่องการรักษาความสะอาดอย่างที่บอกไปคือเราให้อนุญาตให้เอาขนมอะไรเงี้ยภายนอกเข้ามาทานได้แต่หมดแล้วก็รับผิดชอบในส่วนของตัว
ค่ะ
อ่า
เองด้วยถ้าสมมุติในกรณีว่าไม่เก็บคราวหลังต่อไปเราก็ต้องปรับเขาแล้ว
ค่ะเรามี
อืม
อืม
การเดินตรวจดูลูกค้าไหมคะระหว่างการเล่นเนี่ยค่ะ
เดินครับมีพนักงานตรวจดูตลอดคือลูกค้าลุกลูกค้าเข้าออกเราก็พยายามเช็กเครื่องให้พร้อมให้สะอาดลูกค้ามาไม่ใช่ว่าลูกค้ามาปุ๊บต้องมานั่งเก็บขยะ
อ่า
ที่ลูกค้าท่าน
อ๋อ
อื
ที่แล้วใช้บริการต้องเก็บอันนี้เราก็เคลียร์เรียบร้อย
ม ดีเวอ ร์
อืมใส่ใจลูกค้ามากเลยค่ะ
แถวแถวบ้านหนูนะหนูเคยไปนะ
อา
ว่าแบบปล่อยหนูเก็บเองไหมแบบนั่งอะไรก็เก็บตรงนั้นอะ
ใช่มัน <chuckles>
เออพี่คะแล้วอย่างที่พี่ว่าแบบมีแบบถ้ามีเรื่องกันอะไรเงี้ยเคยมีประสบการณ์ไหมคะแบบว่าเด็กดำเรื่องมาอะไรเงี้ย
มีครับ มีนะครับ
มีแบบอาวุธมาอ๋อ
เชิญออกไม่ อาวุธไม่มีคือ
ค่ะ
ป้องกันใช่ไหมใช่
มีแบบ มาส่งเสียงดังคือเหมือนมีปากเสียงกันเราก็มันเป็นผลเสียกับเราด้วยเนาะ
อืมอืม ใช่ค่ะ
อืม
พังหมดอะค่ะถ้ามันมา
ได้นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วพวกเก้าอี้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่มีแบบจะทำความสะอาดหรือเก็บรักษายังไงบ้างคะ
มีครับ ทุกเช้ามันจะเป็นกะเนาะลูกค้าลุกเราก็เก็บก็จะมีทำความสะอาดใหญ่ของแต่ละกะคือเช็ด
เอาแอลกอฮอล์
เครื่องเช็ด ใช่เช็ดแอลกอฮอล์มีน้ำยาทำความสะอาดมีเจลล้างมือสำหรับบริการลูกค้าก็อย่างว่าแหละมันใช้บริการหลายคน
อืมใช่
เราก็ต้อง ดูแลเรื่องความสะอาดค่อนข้างใกล้ชิดตรงนี้หน่อย
ค่ะพี่คะนี่มันใช่เครื่องปริ้นไหมคะคือแบบทำงานแล้วปริ้นที่นี่ได้เลย
ได้ครับ
เอาได้เลย
ที่นี่บริการปริ้นส่งแฟกซ์อะไรครบหมดเหมือนกัน
อ๋อก็ราคานี่ก็คิดตาม
ตาม rate
ทั่วไป
ของเครื่องปริ้นทั่วไป
พี่คะอันนี้มันคือใบอะไรคะ
อันนี้เป็นใบอนุญาตฉายครับทำร้านเกมหรือทำพวกอะไรที่เกี่ยวกับการฉายการแสดงออกอย่างเงี้ยต้องขอใบอนุญาตกับทางวัฒนธรรม
มีแบบกำหนดหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยคะ
อายุใบอนุญาตมีอายุการใช้งาน5ปี5ปีทำที
ขั้นตอนการทำใบอนุญาตนี่ยากไหมคะ
ยากตรงการขอใหม่ครับขอใหม่จะยากคือตรงที่ว่าเขาต้องมาตรวจร้านคือเอาง่ายๆกว่าไม่เป็นที่เสี่ยงที่จะจับกลุ่มเพื่อ
อ
ทำอะไรที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้ใบใหม่
ืม ไม่มีตลอดชีวิตเหมือนใบขับขี่ใช่ไหมคะไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับแต่ทุกครั้งถ้าสมมุติว่าหมดเขาก็จะมาประเมินใหม่อีกรอบหนึ่งว่าควรที่จะให้ต่อหรือเปล่าก็ต้องมาดูว่าร้านคุณตั้งแต่ช่วงวันที่ขอตอนนั้นน่ะหมดมา5ปีแล้ว ร้านคุณปรับปรุงอะไรไปมั่ง มีข้อดีข้อเสียทำตามที่เขา เตือนได้หรือเปล่าเขาห้ามทำอะไรคุณยังทำไหม
ค่ะ
หลักๆทั่วไปเป็นอย่างนั้น
อ๋อ พี่คะแล้วทำร้านเกมเนี่ยมันมีกฎหมายอะไรที่แบบเกี่ยวข้องบ้างคะ
กฎหมายหลักๆของทางวัฒนธรรมที่เขาบอกมาก็เรื่องการรับเด็กครับจันทร์ถึงศุกร์นี่คือห้ามรับเด็กต่ำกว่า18ปีก่อนบ่าย 2
อ่า
แล้วก็ให้ใช้บริการได้ถึง4ทุ่มแต่ถ้าอายุเกินก็เข้าเล่นได้ตลอดเวลาถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีเข้าใช้บริการได้ตั้งแต่ช่วง10โมงถึงแค่4ทุ่มที่เขาห้ามก็มีประมาณนี้เพราะว่ารู้สึกจะค่อนข้างจะอันตรายบางทีเด็กโดดเรียนมาเล่นเกมก็กลายเป็นแหล่งมั่วสุม
อืม
นั่นแหละ หลักๆก็จะเป็นเรื่องประมาณนี้ถ้าเรื่องอื่นกฎหมายก็เป็นพวกลิขสิทธิ์ อีกแบบหนึ่งแต่ว่าอันนั้นค่อนข้างจะหลายอย่างอยู่เพราะว่าเปิดร้านเกมนี่มันไม่ใช่แค่ขอลิขสิทธิ์แค่อย่างเดียวมีทั้งระบบมีทั้งเกมมีทั้งอะไรอย่างนี้ค่อนข้างจะเยอะ
อ่า ใช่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  ค่ะ
อย่างระบบในร้าน เงี้ยค่ะเราวางเองหรือว่าจ้างบริษัทอะไรเขาให้มาวางระบบในร้านอย่างนี้ป่ะคะ
อ่า อ๋อที่ร้านพี่ทำเองครับวางระบบเองทำอะไรเองถ้าสมมุติว่าจ้างเขาเข้ามาทำค่าใช้จ่ายสูงแล้วก็ถ้ามีปัญหาได้แก้ได้ระบบที่ร้านใช้พี่ใช้เป็นระบบเซิร์ฟเวอร์กลางระบบนี้ที่เขาเรียกว่าระบบ Diskless
อื
Diskless คืออะไรก็อย่างที่บอกแหละเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องหนึ่ง
ม ค่ะ
เครื่องลูกก็จะอ่านจากเครื่องแม่ไฟล์เดียวกันออกมาเป็นเหมือนกันหมดเลยเครื่องลูกจะไม่ต้องมีฮาร์ดดิสก์เพราะว่าทุกอย่างจะอยู่ที่เครื่องแม่หมดอ่านข้อมูลอะไรก็อยู่ที่เครื่องแม่เครื่องแม่ถ้าถามว่าดียังไงระบบนี้
อ๋อแล้วก็ดึง
ประหยัดค่าใช้จ่ายฮาร์ดดิสก์ตัวหนึ่งก็พันกว่าๆละก็ save ไปได้เยอะ
พี่คะแล้วอย่างสเปคคอมเนี่ยพี่ยังใช้สเปคอะไรยังไงบ้างคะ
สเปคที่ร้านใช้ก็จะเป็น FX
สเปค
6300นะครับแล้วก็การ์ดจอใช้ R7250
ค่ะแล้วทุกเครื่องนี่การ์ดจอสเปคอะไรเนี่ยเท่ากันหมด
เหมือนกันครับเหมือนกันทุกเครื่องเพราะว่าจะได้ง่ายในการจัดการเราด้วย
อย่างเวลามีแบบไฟดงไฟดับมีเครื่องสำรองไฟอย่างนี้ไหมคะ
เครื่องสำรองไฟต้องใช้ครับถามว่าที่บอกว่าต้องเลยถ้าเซิร์ฟเวอร์ดับแน่นอนเครื่องลูกก็ต้องดับหมดเราก็ต้องใช้เครื่องสำรองแต่เครื่องสำรองเราไม่ได้ใช้กับทุกเครื่องเพราะว่าอย่างว่าต้นทุนด้วย
อ๋อ
ใช้กับเครื่องที่จะเป็นคือเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องคิดเงินแล้วก็ระบบอินเทอร์เน็ตอะไรที่สำคัญสำคัญเราพยายาม
อ่า
save ไว้
ค่ะพี่ใช้ Windows อะไร
ที่ร้านตอนนี้ใช้ Windows 7 อยู่ครับ
พี่ใช้เน็ตของอะไรอยู่ตอนนี้
ที่ร้านใช้อยู่2เส้นครับ
สองเส้น
ใช้ของ Cat Telecom กับ 3BB ที่กระจายความเสี่ยงเนาะถ้าสมมุติว่า 3BB ล่มเรายังมี Cat
อืม
Cat ล่มเรายังมี 3BB
ถ้าเกิดเราไม่มีเน็ตนี่คือแบบร้านเราก็ไม่ เล่นไม่ได้เลย
เล่นได้ไหมเล่นได้เฉพาะเกมออฟไลน์ครับเกมออฟไลน์เกมพวกอะไรที่นั้นได้แต่เน็ตล่มก็เล่นเน็ตไม่ได้แต่ไม่ใช่ถึงว่าล่มแล้วเราเปิดร้านไม่ได้ไม่ใช่
อ๋อ น่าค่ะ
อ๋อแล้วความเร็วของเน็ตนะคะตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่
อ๋อ
ความเร็วเน็ตที่ใช้50เมกทั้ง2เส้นครับเดือนละก็ค่ารวมๆแล้วก็เส้นละประมาณ 3,000
แล้วพี่คิดว่าความเร็วเน็ตประมาณเนี้ยค่ะเพียงพอกับการใช้งานของลูกค้าไหมคะ
เพียงพอไหมพอนะครับถ้าเปรียบเทียบก็คือจะมีลูกค้า2ประเภทคือเล่นเกมกับเล่นเน็ตเราก็จะแบ่งว่าสายไหนให้ออกเกมสายไหนให้ออกเน็ตเพื่อไม่ต้องมาแย่งกันว่าสมมุติว่าเราเล่นเกมกับเน็ตสายเดียวกันเลยมันจะเหมือนการแย่งใช้งานกัน
ค่ะ
อืม พี่คะแล้วร้านพี่เนี่ยมีกี่เครื่องคะเนี่ย
ตอนนี้ที่ใช้ให้บริการก็มี47เครื่องครับ
47เครื่อง
ใช่
เอาแล้วพี่มีแบ่งโซนไหมคะว่าอีกเครื่องตรงนี้เล่นเกมอีกเครื่องตรงนู้นเล่นเน็ตหรือว่าแล้วแต่ใครจะนั่งตรงไหนก็แล้วแต่
อันนี้เราจัดสเปคเหมือนกันหมดเราจะใช้การแนะนำมากกว่าที่จะแบ่งโซนให้ลูกค้าคือ
อ๋อ
ถ้าลูกค้ากลุ่มไหนที่มากันประมาณ5คนหรือมากันเป็นแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเป็นกลุ่มก็จะแนะนำให้เล่นกันด้านในมากกว่าคือส่งเสียงได้มากกว่า
อืมแล้วก็แบบ
แต่ถ้าเป็นด้านนอกนี่ก็คือจะพวกลูกค้ามาเล่นเน็ตมาเล่นอะไรธรรมดาแต่เราไม่ได้แบ่งโซนว่าเครื่องข้างนอกนี่แค่เล่นเน็ตเราสามารถเล่นเกมได้หมด
แล้วเกมในร้านตอนนี้ที่ฮิตมากๆคือเกมอะไรคะ
เกมที่ฮิตตอนนี้ก็จะเป็นแนว MOBA ครับแนวก็คือประมาณเล่น ทีมละ5คนสู้กันนะลูกค้าก็มีทุกแนวทุกวัยที่เล่นเกม
ค่ะ
อืม
แนวนี้แล้วก็ รองลงมาก็จะเป็นพวกเกมกีฬาครับเกมฟุตบอลอะไรประมาณนี้
แล้วอัตราค่าบริการล่ะคะ
ตอนนี้ที่ร้านให้บริการโดยคิดอยู่ที่ชั่วโมงละ10 บาทมีระบบสมาชิก จะแตกต่างกันตรงที่ว่า
ค่ะ
ถ้าสมาชิกก็คือสามารถเติมเวลาเข้าในระบบสมาชิกก็สามารถเข้าเล่นได้เลยแต่ถ้าไม่ใช่สมาชิกก็คือ ขายคูปองออกไป
อ่า
ขายคูปองให้ลูกค้าไป login ที่เครื่องแต่ละเครื่องเอง
แล้วมี
อืม
แล้วแต่ละกัน
โปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
โปรโมชั่นตรงนี้เราจัดให้กับ สมาชิกที่สมัครสมาชิกกับเราคือจะได้แต้มได้เวลาคืนในระบบสมาชิกในส่วนนี้อยู่ก็จะแนะนำลูกค้าให้สมัครสมาชิกมากกว่า
ค่ะ
มีค่าสมัครสมาชิกอะไรอย่างงี้ไหมคะหรือว่าฟรี
ค่าสมัครสมาชิกตอนนี้เราไม่คิดนะครับไม่คิด
อ๋อไม่คิดอ่าค่ะ
พี่แบงค์คะถ้ามีคนสนใจอยากจะทำธุรกิจนี้จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ครับ การเตรียมตัวสำหรับทำธุรกิจร้านเกมนะครับสิ่งแรกเลยคือเงินทุน
ค่ะ เงินทุน
ค่ะ
แน่นอนเงินทุนอยู่ที่ว่าเรามีเงินทุนเท่าไหร่แล้วเราจะทำได้มากแค่ไหนคือจำนวนเครื่องนะที่พี่หมายถึงจำนวนเครื่องเงินทุนเรื่องการจัดการร้านเรื่องการวางแผน
ต้องแน่น จ้าจ้า อืม
สมมุติเรามีเงินสัก500,000
อ่าค่ะ
เราทำได้กี่เครื่องแน่นอนเราทำได้เต็มแม็กซ์อยู่แล้ว500,000 10เครื่องก็ทำได้สเปคก็โหดแต่เราคืนทุนตอนไหนก็คือการวางแผนเรื่องการจัดการระบบเราจะจ้างเขามาทำหรือว่าเราจะทำเองถ้าเรามีความรู้ทำเองก็ประหยัด
อืม ก็ดีไปประหยัดไป
ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะ ได้ดูระบบด้วยได้อะไรด้วยที่สำคัญที่สุดคือทำเลเลือกทำเลยังไงแล้วก็เรื่องการบริการภายในร้าน
อ่าคือทำร้านเกมบริการต้องดี
ใช่บริการต้องดี เรามีเงิน10 บาทเราจะเล่นที่ดีที่สุดอะถูกไหม
อ่าใช่มันเข้าถึงลูกค้ามากพี่แบบ
เออ นั่นแหละครับ ใช่ใช่ใช่
เวอร์เยี่ยมเวอร์สุดท้ายนี้นะคะพี่แบงค์อยากจะให้พี่แบงค์แบบฝากร้านนิดนึง
ก็ถ้ามีโอกาสได้มาแถวๆในเมืองก็ฝากร้าน SKYNET ด้วยนะครับตั้งอยู่ที่ตรงข้ามร้านหมูกระทะปาริฉัตรถนนสนามบินหาง่ายๆครับเส้นสนามบินตรงมาถ้าใครรู้จักร้านปาริฉัตรก็มองอยู่ตรงข้ามก็ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็ชั่วโมงละ10 บาทแล้วก็ถ้าเป็นสมาชิกก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยกันก็ฝากไว้ด้วยกันครับ
ค่ะหลังจากที่เรานะคะได้ไปสำรวจสอบถามพี่เจ้าของร้าน SKYNET มาแล้วนะคะว่าร้านเขามีระบบอย่างไรบ้างมีบริการอย่างไรบ้างให้กับลูกค้านะคะแล้วก็ได้ข้อสรุปมาว่า
ค่ะจากที่เราเห็นได้ชัดนะคะคือทำเลที่ตั้งดีค่ะสถานที่ตั้งติดกับสถานศึกษาและหอพัก
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเปิดบริการ 24 ชั่วโมงค่ะแล้วก็มีการจำกัดอายุของเด็กนะคะว่าอายุเท่าไหร่เข้าได้อายุเท่าไหร่เข้าไม่ได้ในเวลานี้ก็ทุกอย่างก็ค่อนข้างจะบรรยากาศดีแล้วก็ปลอดภัยกับทุกคนค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเน็ตแรงและที่สำคัญมี2เครือข่ายที่เขา
สองเครือข่าย
ใช้บริการอยู่ 50 เมกทั้ง2เครือข่ายเลยนะ คือแบบว่าเขาป้องกันการที่แบบว่าเน็ตหลุดเน็ตล่มอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะสามารถให้บริการกับลูกค้าได้ตลอด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
24 ชั่วโมง ถ้าไฟดับมีเครื่องสำรองไฟด้วย คือแบบว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเขาก็จะสามารถแบบบันทึกข้อมูลทุกอย่างได้แบบไม่มีปัญหาเลยเพราะว่ามีเครื่องสำรองไฟ ร้านนี้นอกจากจะแบบเล่นเกมเล่นเน็ตแล้วก็ยังสามารถใช้ทำงานได้ด้วย สมมุติว่าเราทำงานเสร็จแล้วอยากจะปริ้นงานเลยเงี้ยก็ปริ้นได้เพราะว่ามีเครื่องปริ้นบริการด้วยคุณพี่ก้ามประทับใจในร้านอะไรคะ
เน็ตแรงค่ะชอบเข้าปุ๊บไม่ต้องรอเลยกึ๊กกึ๊กไปเลยค่ะเน็ต
เน็ตแรงใช่ไหมคะ อ๋อแต่
ใช้ได้ดีมาก
ว่าสำหรับน้องเจี๊ยบเนี่ยประทับใจที่ว่าเจ้าของร้านบริการดีมาก สมมุติเราอยากกิน KFC เนี่ยกิน KFC ด้วยเล่นเน็ตด้วยเนี่ยเราสามารถซื้อเข้าไปในร้านเขาได้นะเขาไม่ว่านะคือแบบ
อืม
แค่ไม่ต้องมีกลิ่นแบบรบกวนคนอื่นอ่ะก็โอเคอ่ะพึงพอใจมากค่ะในจุดนี้
confirm
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนนะคะก็จะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ